สวัสดีค่ะ มาทานกลางวันด้วยกันค่ะ วันนี้มีแค่นี้นะคะ
อาหาร
อาหารประจำร้าน
ครัวคุณยิ้ม
ตำไทยคุณขิม
ความเห็ด
อันนี้ป่นเห็ดฟางค่ะ เดี๋ยวเราไปทานกัน ลืมข้าวเหนียวค่ะ หุงข้าวเหนียวนะคะ ใช้หม้อหุงข้าวหุงเอา หน้าตาไม่ดีแต่ก็กินอร่อยค่ะ นี่นะคะ หน้าตาอาหารมื้อนี้ มื้อกลางวัน มาทานด้วยกันค่ะ หน้าเราเป็นซีดๆเนาะ
จะเองตั้งกล้องฝาวาง
ไม่ได้ตั้งเป็นเอง
ใช่ไหม
อืม
เมื่อวานก็หน้าใสหน้ายังไง อร่อย
ไม่ว่าไม่มีเวลาทำคลิป
อืม
ต้องอาศัยอาหารกลางวันค่ะ อะไรก็ลงไปก่อนเนาะ
จะได้รู้ว่ายังคิดถึงอยู่
อ่ะ เดี๋ยวจะลืมคุณยิ้ม
ยิ้มหรือยังยิ้มหรือยัง
งานเยอะมากค่ะ ป่นเห็ดฟางเมื่อวานนี้ค่ะ ใส่ตู้เย็นไว้ทำเสร็จไม่มีเวลา ไม่มีเวลากิน ก็เลยมากินวันนี้ ยังได้อยู่ค่ะ
เอาส้มตำเข้าไปเลยเลยก่อน
อืม อืม
เสี่ยวแค่วเสี่ยวแค่ว
อืม อร่อยเหมือนเดิมค่ะ
เพิ่มเติมคืออร่อยกว่า
ตอนนี้ข้าวเหนียวจับไม่ได้ เพราะว่าหุงเอา มันก็จะนิ่มๆหน่อย
อืมอืมหอกรขายของดีมากเวอร์
อืม
พี่นันชิมส้มตำหนูยังชิมก่อน
ยัง
รสชาติไม่เคยคงที่
ชิมตำไทยครูชิมก่อน
ตำหนมจีน
อืม ใช้ได้
เปรี้ยว
ใช้ได้เลย
อ๋อพี่นันชอบเปรี้ยว
อร่อยนะ อร่อย
แต่พริกแห้งไงพริกแห้งมันเลยอร่อยเผ็ดอยู่นะได้อยู่
อืมคิดถึงประจำ
เอาดิ
กินวันละครั้ง
กินตอนเย็น
ก็ไม่ใช่
อาทิตย์ละครั้ง
กินอาทิตย์ละครั้ง
เหลือหมดเลย
ไม่ใช่ กินแล้วเครียด ป่นเห็ดฟางเป็นชิ้นๆ ไม่ทำละเอียดมาก พอได้เคี้ยวค่ะ อืม
เมื่อกี้นั่งโหลดพศสามอยู่ โอ้ เอาไหมคะคุณยิ้มค่ะพริกตอนใหญ่เนี่ย
อืม
เอามา
ไม่กล้า แต่อันเนี้ย กล้า มันหอมเลย
อืมพริกหอม
แต่มันก็เผ็ดแต่มันหอม
อืม กินเยอะเช็ดด้วย ที่มันมี กันไกล
อะไรนะคะ
อืมรูปสวยอันนี้คือไก่ของเรา มี Photoshop อีกไหม
มี
เบิกหน่อยได้ไหม
ได้
โอเคมีกรรไกรไหม กรรไกรอยู่ในลิ้นชักไหม
ข้อมูลชอบเต็มอ่ะเวลาอ่านอ่ะ
ขออนุญาตนะมีไหมกรรไกรอยู่ใน
ค่ะ ไม่มี จะไปตอนนี้เหรอ
ไม่ไม่
สะระแหน่ เราไม่ค่อยมีผัก
จะตัด
อ๋อนึกว่าจะไปตัดกระดาษ
นี่
จะเรียกกินด้วยมันก็ใส่ปลาทูด้วย
ไม่เป็นไรกินเลย แต่สีสัน
ที่นั่งกินด้วยกันนะคะ ทานเจ จะมีเนื้อสัตว์เขาไม่ทานค่ะ
รังเกียจ
ก็เลยเหมือนหวงกิน อืม แต่นั่งกินด้วยกันได้ค่ะ
ครึ่งของใครของมัน
ของใครของของใครของ ของใครของเผือก
อืมอันนี้
อร่อยมาก
อืมมันมันเหมาะกับกินข้าวกับข้าวเหนียวเนาะ
ใช่
อืม อยากได้วอทอหนึ่งจังเลย
บอสอง บอสอไหน
อ่ะ
บอสอไหน
อ๋อพี่นันต้อง ประเมินวอ พี เอ เนาะ
ประเมินตอนไหนอะ
ฮะ ประเมินตอนพี่นันจะทำพศสามไหมล่ะ
มันก็ต้องทำเขาบังคับทำ
เขาบังคับเลยใช่ไหม
ถามว่าอยากไหมไม่ เครียด
เขาบังคับให้ทำทุกคนเหรอ
ก็ต้องทำ ต้องทำ เพราะว่าเขาหมายถึงการพัฒนาตัวเอง บังคับ ต้องทำ ถ้าไม่ทำหมายถึงไม่มีการพัฒนาตัวเอง
อะไร ของพี่นันทำ วอ พี เอ
อืม เครียด
คลิปสอน
หล่นจนได้
พอพี่นันประเมินอันนี้เสร็จส่งเรียบร้อยอ่ะพี่นันก็เริ่มเก็บวอ พี เอ ไปเลยเด้อ
ใช่ใช่เห็นว่าเขาบอกอย่างนั้นแหละ อยากเกษียณแล้ว อยากเข้าครัว เข้าครัวเต็มรูปแบบ พูดเร็วไม่ได้เลย พูดผิด
เผ็ดอยู่นะ พริกตั้งสามเม็ด
อร่อยมากทุกคน ลองเข้าไปดูป่นเห็ดฟางแล้วนะ ทำง่ายๆแต่อร่อย มุมนี้ได้เลยอะ
ฮะ
จริงๆอะทำไม่เผ็ดนะคะ แต่ไปกินลูกโดดสามเม็ดเผ็ด
เสร็จแล้ว ข้าวเหนียวอีกไหมคะ
พอแล้ว มีข้าวอีกนะ มีอีกนะ
อืม เมื่อวานกลับไปก็ผักต้มแม่ต้มไว้ แล้วก็รีบกลับรีบอาบน้ำเพราะว่าแบบขี้มูกไหลเต็มจมูกมากพี่นัน
ของกำลังกินอยู่
เอ้า
พูดทำไมเนี่ย
ของอร่อย ของอร่อย
บอกไม่ให้พูด เวลาสับสวมแมสสิว
อืมนั่นแหละเขาถึงไม่ให้สวมไงที่หนูบอกอะ
อืม เนาะ สิวอักเสบขึ้นตรงนี้แล้วก็ตรงนี้
ที่ที่บอกว่าที่พี่นันถามว่าเขารณรงค์เหรอก็เพราะมันอย่างนี้แหละถึง
อืม
ถึงมีการแบบช่วยกันแบบพยายามให้เปิดหน้ากากนะอะไรเงี้ยมันมีผลเยอะ
อืม
หายใจลำบากเวลาไปวิ่งใส่แมสอะไรเงี้ย หายใจไม่เพียงพอ
เลือดเป็นกรด ออกซิเจนเยอะเอ้ยคาร์บอนไดออกไซด์ในเลือดเยอะ
อืม
ต้องใส่ใส่ถอดถอดหายใจด้วย แมส หน้ากากอนามัยกำลังคุยกันเรื่องนี้
อืม มันอันตราย ผลผลดีก็มี
พรุ่งนี้อยากกินลาบ ลาบหมูดีกว่า
ลาบหมู
หืมวันนั้นตัวเองซื้อลาบเป็ดมาให้อ่ะ
อืมได้กินยัง
กินตอนกลางคืนแล้วเหลืออยู่ตั้งครึ่งหนึ่ง คืนนี้เดี๋ยวจัด
เรื่องนี้
เย็นนี้
ไปรับพ่อวันไหน
คืนนี้ว่าจะจัดบอร์ดจัดบอร์ดเสร็จต้องไปรับพ่อ ทุกคนเรามีภาระเยอะมากเลยเราเครียดมาก ลูก แล้วก็คุณพ่อ แล้วก็ลูกสาว ตัวคนเดียวเกลียวหมุนตัวเกลียวเป็นน็อตน็อตเป็นเกลียวเขาพูดว่าอะไร
ตัวน็อตตัวเป็นหัวน็อตเป็น <laughs> อะไรนะ
อะไรนะ
ตัวเป็น
ตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อต
ตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อต
เราถึงไม่ค่อยได้ลงคลิปเพราะฉะนั้นเรามีคลิปอะไรเราขออนุญาตลงก่อนนะคะ ภาระเยอะมากผู้หญิงคนนี้ จริงๆแล้วคุณยิ้มมันไม่ได้ชื่อคุณยิ้มหรอกนะคะ แต่ว่าชีวิตมันไม่ค่อยยิ้มก็เลย อยากให้ตัวเองยิ้มก็เลยตั้งว่าครัวคุณยิ้มจริงๆแล้ว คุณยิ้มชื่อนัน พี่นันนะคะ ครูนัน ตรงนี้ก็จะเข้าเข้าโรงพยาบาลเป็นว่าเล่นเพราะว่าคุณพ่ออายุมากแล้วเราไม่ค่อยสบาย ก็เลยคลิปของคลิปของเราก็จะออกแนวเป็นอาหารกลางวัน ฝากดูฝากติดตามด้วยนะคะ
หนูนัดเด็กเที่ยงสี่สิบ
ทำอะไร
กับข้อมูลนี่แหละ
อืม มไหนมสี่ทับ
มสี่ทับหนึ่งมันคาบต่อไปมันสาธารณะแล้วมัน เหมือนพอถึงคาบแนะแนวหรือสาธารณะมันไม่เคยเข้าห้องอ่ะพี่นันหนูรู้สึกไม่พอใจเท่าไหร่
บางทีมันก็เข้าระบบไม่ได้ของห้องพี่อะเข้าระบบไม่ได้
บอก ให้นั้นเก่ายังไม่ใช่แค่ for you นะ
ไม่ถึงครึ่งห้องของอายุอะ งานของยุอะ
อ๋อ
วัดแววอะ
อ๋อวัดแวว
ระบบเข้ายากมาก
อืมของหนูทำตั้งแต่แรกๆแล้วอ่ะ
อร่อยอร่อยจริงๆค่ะ อร่อยจริงๆค่ะ
อร่อย
เมื่อกี้ข้อมูลโต๊ะข้อ ข้อมูลเครื่องเต็มมันตัดไปเลย เจอกันคลิปหน้าพรุ่งนี้นะคะ